เคารพ
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เดี๋ยวนักเรียนจัดแถวให้เท่าๆกันก่อนนะ
ครับผม
ครับผม ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนยืดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ
ครับผม
ครับ ยืดกล้ามเนื้อตามครูเลยครับ จากล่างขึ้นบนนะครับ ประมาณท่าละประมาณ 10 วินาทีครับ แล้วก็เปลี่ยนข้างนะ ครับ ข้างนี้เนาะ มาขยับร่างกายหน่อย ยืดแขนมานักเรียน เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง ดีนะนักเรียน ข้าง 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 ขยับนะนักเรียน เดี๋ยวนี้ครูจะมาสอนวิธีการรับส่งลูกฟุตบอลนะครับ การรับส่งลูกฟุตบอลนะครับ มีอยู่ 2 วิธี ด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ เตะด้วยข้างเท้าด้านใน แล้วก็วิธีที่ 2 คือการใช้ด้วยหลังเท้าเป็นการเตะนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายอีกทีนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะให้เล่นเกมเกี่ยวกับเกมนำเข้าสู่บทเรียนก่อนนะครับ เกมที่เราจะเล่นกันคือการโยนลูกฟุตบอลนะครับ ด้วยมือนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเตะด้วยเท้านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวโยนอย่างนี้นะครับผม ครับ ครับ แล้วก็โยนไปมานะครับ สัก 5 ครั้งก็ได้ครับ เพื่อเป็นการทำให้คุ้นชินกับลูกฟุตบอลนะครับ โยนกันแบบไม่ต้องแรงมากนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นใช้เท้าเตะแบบไหนก็ได้นะครับ เตะให้เบาๆครับ ไม่ต้องแรงมาก อย่างนี้นะครับ แล้วก็เกมสุดท้ายก็คือการขยับพื้นที่นะครับ ให้ไกลหน่อยนะครับ แล้วก็เตะแบบไหนก็ได้นะครับ เหมือนเดิมครับ สัก 5 ทีนะครับนักเรียน ครับ ในเรื่องเกมนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ คือถ้าเรามีคนหลายคนนะครับ เราสามารถเล่นลิงคิงบอล ไม่ก็จะเป็นการเตะลูกฟุตบอลจับกลุ่มได้นะครับ เตะเป็นแถวครับ แต่ตอนนี้เรามีคนน้อยครับ เราก็เลยจะใช้การจับคู่กันมากกว่านะครับ เป็นส่วนใหญ่ครับผม ครับ ที่เราจะมาเรียนกันนะครับนักเรียน คือวิธีการรับส่งลูกฟุตบอลด้วยข้างเท้าด้านในและหลังเท้านะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการรับส่งลูกฟุตบอลด้วยข้างเท้าด้านในก่อนนะครับ จะมีเทคนิคในการให้นักเรียนจำง่ายๆนะครับ เขาจะเรียกว่าการคิวนะครับ การคิวขั้นแรกนะครับ คือขั้นเตรียมนะครับ จะให้เราเตรียมนะครับ โดยเท้านำเท้าตามนะครับ เอาเท้าที่ถนัดไว้ข้างหน้านะครับ เอาเท้าที่ไม่ถนัดไว้ข้างหลังนะครับ อย่างนี้นะครับนักเรียน ครับในขั้นตอนที่2นะครับของการคิวนะครับ คือขั้นตอนการมองบอลนะครับ เราจะมองลูกฟุตบอลว่ามาในทิศทางไหนนะครับ เราจะได้ไปรับบอลถูกนะครับ ในขั้นตอนที่3นะครับคือขั้นตอนถอยหลังนะครับ เวลาลูกฟุตบอลมานะครับ เราจะถอยหลังเพื่อเป็นการ ทำให้ลูกฟุตบอลนั้น หยุดนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนที่4นะครับคือการเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้คือการที่เราเปลี่ยนเท้านะครับ ในการที่จะส่งลูกฟุตบอลกลับไปให้เพื่อนอย่างนี้นะครับผม และในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือเตะได้ครับ เตะได้เราก็จะพร้อมที่เอาขาเหวี่ยงไปเตะลูกฟุตบอลนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่าวิธีการคิวที่ถูกต้องเป็นยังไงครับ เดี๋ยวครูจะมาสาธิตวิธีการคิวนะครับ ของการแปบอลด้วยข้างเท้าด้านใน แล้วก็การแปบอลด้วยหลังเท้านะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับคือ ท่าเตรียมนะครับ เราจะเอาขาอย่างที่อธิบายไปนะครับ ขาที่ถนัดไว้ข้างหน้าขาที่ไม่ถนัดไว้ข้างหลังนะครับ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวแล้วก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ คือขั้นตอนการมองลูกฟุตบอลนะครับ ว่าลูกฟุตบอลนั้นมาทางไหนครับ และขั้นตอนที่3ครับคือการ ถอยหลังนะครับ โดยการเอาขาที่เราไว้ข้างหลังถอยไปรับลูกฟุตบอลอย่างนี้นะครับ และขั้นตอนที่4ครับคือการเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้คือเราจะเปลี่ยนเพื่อแปบอล ลูกที่เขาส่งมานะครับกลับคืนและขั้นตอนที่5คือเตะได้ครับ คือเตะไปอย่างนี้ครับเดี๋ยวครูสาธิตให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ท่าเตรียมนะครับ เราจะถอยอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ คือขั้นตอนการมองบอลนะครับ มองลูกบอลว่าลูกบอลมาทางไหนนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ คือการถอยหลัง ถอยหลังเพื่อจะเป็นการทำให้ลูกฟุตบอลนั้นหยุดอยู่กับเรานะครับ และในขั้นตอนที่4คือการเปลี่ยนได้นะครับ เราจะเปลี่ยนขาครับ เพื่อเป็นการพร้อมที่จะเตะลูกนะครับ และขั้นตอนที่5คือเตะได้ครับอย่างนี้ครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำตามนะครับ เดี๋ยวครูจะบอกนะครับว่า บอกเป็นชื่อการคิวนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำนะครับ
อาจารย์รอก่อนนะครับ
ได้ครับได้ครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ท่าเตรียมครับ ขั้นตอนที่2นะครับ คือการมองบอลนะครับ มองลูกบอลว่ามาทางไหน ขั้นตอนที่3นะครับ คือการ ถอยหลังจำได้ไหมครับนักเรียน
ครับผม
ขั้นตอนที่4นะครับ คือการเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนขาครับ เวลาเราจับบอลแล้วเราจะเปลี่ยนขา ขั้นตอนที่5คือการเตะได้นะครับนี่ครับลองเลยนักเรียน ขั้นตอนที่1ครับ เดี๋ยวให้นักเรียน ครับผม แล้วก็วิธีการคิวที่2นะครับ คือวิธีการคิวการส่งบอลด้วยหลังเท้านะครับ การคิวจะลักษณะเหมือนกับการแปบอลเลยนะครับ ก็คือจะเป็นการเป็นท่าเตรียมนะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็จะ มองบอลนะครับผม และขั้นตอนที่3คือการถอยหลังนะครับ เหมือนกันเลยครับ ขั้นตอนที่4ก็เปลี่ยนได้ ขั้นตอนที่5ก็คือจะเตะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นหลังเท้าแทนนะครับ เดี๋ยวจะให้ลองปฏิบัติกันนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ จะให้นักเรียนลองปฏิบัตินะครับ ถึงการคิวที่ได้อธิบายไปนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำนะครับ ขั้นที่หนึ่งครับท่าเตรียม ขั้นที่สองนะครับ การมองลูกฟุตบอลนะครับ ขั้นที่สามคือ เดี๋ยวรอส่งบอลไปแล้วเดี๋ยวค่อยถอยหลังนะครับลองทำนะครับ สามครับ สี่ เปลี่ยนได้ครับห้านะครับเตะได้ ครับผม เดี๋ยวลองอีกสักทีนะครับนักเรียนขั้นตอนที่หนึ่งครับท่าเตรียม ขั้นตอนที่สองนะครับ มองบอลนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ เป็นการถอยหลังครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับครับขั้นตอนที่สามครับ ขั้นตอนที่สี่ครับเปลี่ยนได้ขั้นตอนที่ห้ากลับมาเลยครับ เดี๋ยวลองหลังเท้าบ้างนะครับ หลังเท้าก็คือจะเป็นการคิวที่เหมือนกันเลยนะครับ การคิวจะมีห้าขั้นตอนเหมือนกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวลองดูนะครับนักเรียน นะครับนักเรียน ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับ จะให้นักเรียนลองฝึกซ้อมการแปบอลด้วยหลังเท้าแล้วก็ข้างเท้าด้านในนะครับจำนวน 50 ครั้งนะครับ ให้นักเรียนจับคู่กันนะครับแต่ถ้าเป็นเศษก็เป็น 3 คนได้ครับ จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองปฏิบัติเลยครับ สอบ ในขั้นนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนเล่นนะครับ คือการให้จับคู่กันนะครับ แต่ถ้าไม่เสร็จก็สามารถสามคนได้นะครับ ให้นักเรียนทั้งหมดแข่งกันนะครับ แข่งการส่งบอลไปเรื่อยๆครับว่าคู่ไหนจะอยู่ได้นานที่สุดครับ คู่ไหนที่อยู่ได้นานที่สุดนะครับครูจะมีคะแนนพิเศษให้นะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบให้นะครับ เดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งคนครับ ครับผม นี่ครับส่งบอลไปเรื่อยๆนะครับ นะครับผมส่งไป สักพักนึงนะครับ เดี๋ยวครูจะบอกว่าให้หนึ่งจังหวะนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เอาครับนักเรียนลองหนึ่งจังหวะเลยครับ นี่ครับ ใครส่งพลาดก็ออกจากเกมนะครับ จะมีผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ ครับผม ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ คือนักเรียนก็จะแพ้นะครับ แล้วก็จะตกรอบไปนะครับ จะมีผู้ชนะเป็นแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะได้คะแนนพิเศษจากครูนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียน เล่นกันเลยนะครับ เกมนี้ครับ สรุปที่เราเรียนกันวันนี้นะครับ คือการคิวที่เราเรียนนักเรียนยังจำได้อยู่หรือเปล่าครับ
จำได้ครับอาจารย์
ครับ การคิวของวันนี้นะครับ การรับส่งฟุตบอลนะครับ มีอยู่ 5 วิธีนะครับ ขั้นแรกคือการ ท่าเตรียมนะครับ ผมเป็นการเตรียมตัวนะครับ ในการรอลูกฟุตบอลที่จะมานะครับ ขั้นที่ 2 คือการดูลูกฟุตบอลนะครับ ดูว่าทิศทางของลูกฟุตบอลมาจากทางไหนนะครับ และขั้นตอนที่3นะครับคือการถอยหลังครับ ถอยเพื่อจะเป็นการทำให้ลูกฟุตบอลหยุดอยู่ตรงเราพอดีครับ ขั้นตอนที่ 4 คือการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนขาเพื่อจะรอส่งลูกฟุตบอลกลับไปนะครับ และขั้นตอนที่ 5 คือเตะได้นะครับ เราก็จะเหวี่ยงขาไปนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับ การรับส่งฟุตบอลนะครับที่เราเรียนนะครับมีอยู่2วิธีครับ เดี๋ยวอยากให้นักเรียนลองกลับไปฝึกซ้อมดูนะครับว่า มีประโยชน์ต่อนักเรียนมากแค่ไหนแล้ววิธีการรับส่งฟุตบอลนะครับสำคัญสำหรับการเล่นฟุตบอลมากนะครับ จะเป็นการที่นำเข้าไปสู่การที่เราเล่นทีมนะครับ แล้วก็เพื่อพัฒนาตัวเองให้ไปสู่การมีทักษะที่ดีในอนาคตต่อไปนะครับผมอยากให้นักเรียนได้ฝึกไว้นะครับ และนักเรียนมีอะไรที่จะถามอีกนะครับ
ไม่มีแล้วครับอาจารย์
อ๋อไม่มีแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวนะครูจะพายืดก่อนที่เราจะเลิกกันนะครับในคาบนี้นะครับ เดี๋ยวนักเรียน ยืดนะครับ ยืดจากขาครับ นั่งนะครับนักเรียน ครับเดี๋ยวอย่างนี้ก่อนนะครับ ขยับได้นักเรียน นี่ เอาไปนักเรียน การยืดเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนักเรียน การเล่นกีฬาคนที่จะยืดนะครับ ข้างเดียวบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะยืดแค่เบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวใครยืดไม่ถึงก็ยืดต่อได้เลยนะครับ ครับโอเคแล้วครับนักเรียน ยังไงวันนี้ก็ครูขอจบ คลาสของเราวันนี้ก่อนนะครับ
ครับผมนักเรียนเคารพขอบคุณครับ
ครับ